หากว่าคุณเนี่ยกำลังมองหา All in one คุณภาพดีๆ ศักยภาพในการทำงานอยู่ในระดับกลางๆ งบไม่เกิน สองหมื่น บาท ทางเราขอแนะนำเป็น All in one Lenovo สามสิบ เอ ยี่สิบสี่ ตัวนี้เลยครับ Lenovo สามสิบ เอ ยี่สิบสี่ เป็น All in one ที่เรียกได้ว่าครบเครื่องเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นงานด้านกราฟิก Microsoft Office ต่างๆ และยังพอสามารถเล่นเกมดูหนังฟังเพลงได้แบบชิลๆอีกด้วย ในด้านของสเปค ซี พี ยู Intel Core ไอ สาม หนึ่งสองสองศูนย์ พี ที่ให้มาถึง สิบ Core สิบสอง Thread ความแรงสูงสุดอยู่ที่ สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ มาพร้อมกับ แรม แปด จิกะไบต์ เพิ่มได้มากสุดที่ สิบหก จิก แบบ Dual Slot และพื้นที่จัดเก็บข้อมูลอีก ห้าร้อยสิบสอง จิก ในรูปแบบของ Solid State Drive เรามาดูที่มอนิเตอร์กันบ้าง หน้าจอ ยี่สิบสามจุดแปด นิ้ว ไอ พี เอส ความคมชัดระดับ Full HD รุ่นนี้ไม่สามารถทัชสกรีนได้ ด้านบนมีลำโพงติดตั้งมาให้ สอง ตัวซ้ายและขวา กล้อง built-in ในตัวสามารถวิดีโอได้ไม่สะดุด และด้านข้างของจอยังคงมี ดี วี ดี รอมแถมมาให้อีกด้วย ด้านหลังเครื่องจะมีพอร์ตเชื่อมต่อให้อีก หก ช่อง ยู เอส บี สี่ ช่อง พอร์ตแลนไว้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต และพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ยังไม่พอแค่นั้น แหม ยังไม่หมดสักที ยังมีคีย์บอร์ดเมาส์จากทาง Lenovo แถมไปให้อีกด้วย ตัวแป้นเป็นภาษาไทยด้วยนะจ๊ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าสิบ บาทเท่านั้น เป็นไงอ่ะ สองหมื่น มีทอนซะด้วย สั่งซื้อได้ทางช่องทางเว็บไซต์ หรือ ไลน์ at Modernsave หรือโทรติดต่อได้ตามนี้เลย ราคานี้มีเวลาจำกัดด้วยนะ